คน
ดอน
ดอน
เจ
เจดี เชิญครับ ชื่ออะไรครับพี่
ณัฐพงศ์ครับ
ณัฐพงศ์สุขสมบัติครับเกิด 13 ธันวา 25 ปีจอ
เนี่ย
274 ซอยติวานนท์ 38 ติวานนท์ท่าทรายเมืองนนทบุรีครับ
อืม
ซึ่งเคยมาแล้ว
อืม
เชิญครับ ยกขึ้นถวาย น้ำชาถวายครับ ข้อหนึ่งคืออยากให้พระอาจารย์เลือก สัญลักษณ์เป็นตราของร้านกาแฟให้ครับเราทำมา3แบบแล้ว ให้พระอาจารย์เลือกให้ สอง ร้าน กาแฟที่ทำอยู่ครับจะทำร้านอาหารเพิ่มเติม แต่เป็นอาหารฝรั่งนะครับอาจารย์ เป็นพวกขนมปังพวกนี้ ช่วง ขายช่วงสายแล้วพี่
บอยกูปี้บอย
อืม
หมี่เปา
จะขายดีไหม โก
พี่
กูปี้กูปี้บอยกูปี้บอยตังกอ
คูปี้ แล้วกัน เตีย จิ้ว
เตี๋ยจิวนัง ตังกอ
เบา
แบ่งเบาหรอ
เปา
เป่า
เปา ก็มีเปา ไอ้บอยมีเปาตังกอบอยมีเปาบอยกูปี้ ที่ชอบว่า จาชัง
คา
คาเฟย
คาเฟย
คาเฟ่คาเฟ่กูปี้กูปี้
ไป
คาเฟ่
ไป
ไป
ไปเป่า
ไปเปา หมี่เปาอ่ะ
ไม่รู้จัก
เค้กเค้กอ๋อตังกอ
ไม่ใช่ ไป ไปเป่า
ไปเป่า
ไต่เปาอ๋อเดี๋ยวนี้เขาเรียกไต่เปาเหรอ ภาษายุคใหม่
วัยรุ่น
วัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่นอ๋อ ตังกอมันสมัยโบราณแล้ว
มีเป่า
มีเป่า
หมี่เปา
เก่า
เก่าอ๋อหมี่เปาเก่าแล้ว
ครับ
ถาม
ตอนนี้เลือกโลโก้ก่อนเลือก แล้วก็ตอนนี้ครับอาจารย์ข้อ3คือตอนนี้แฟนออกจากงานประจำละถ้าจะมาทำด้วยกันจะดีไหมครับ เพิ่มข้อที่2คือมาทำเกี่ยวกับร้านอาหารเพิ่มเติมอย่างเงี้ยอาหารพวกขนมปังพวกอะไรครับอาจารย์ หรือต้องไปทำงานประจำเหมือนเดิม ดีแล้วก็ปีหน้าอยากจะไปทำร้านกาแฟที่สุพรรณบุรีครับคือจะย้ายจากที่ปัจจุบันเนี่ยไปทำที่นู่น จะดีไหมหรือว่าทำที่นี่ดีกว่า แล้วก็สุขภาพต้องระวังอะไรไหม ของคนในบ้านในภายในปีนี้ เครื่องหมายการค้า ทาน สำ ริด 14มิใช่หรือ
มันตามทะเบียนบ้านครับแต่ตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้ครับ
274
274ใช่ครับอันนั้นคืออยู่ในทะเบียนบ้านอยู่ซอยสามสลิ14อันนี้ที่อยู่คือเป็นบ้านนาครับ
ก็เป็นร้านด้วย
ใช่ครับเป็นร้านไม่อยู่ตรงนี้
แปลว่า เจ้าที่ ทานสำริด ไม่เกี่ยว นะ ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับคือตัดตรงนั้นแล้ว
ไปมา แต่ผมไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วตอนนี้นอนที่นี่ที่เดียวเลย
ไม่เกี่ยวนะ กับที่
เกี่ยวข้องกันไหมกับบ้านที่พระอาจารย์บอกค่ะก็คือมีแค่ชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเฉย
ใช่ครับมีน้าอยู่มียายอยู่คุณยายอยู่
คนอยู่
ครอบครัวอยู่ครับเป็นครอบครัวน้า
ๆเราไม่ได้อยู่
แต่ชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน
บัวมาเราเขีย อาสีอี
เกี่ยวไหมก็เกี่ยวอยู่นะคะอาจารย์
อี อีแกเมียต่อ
เจ้า
ก็เกี่ยว
อีไก่ถู
ที่ อีมา อีว่า เสาไฟฟ้าทับหัวอี
อ๋อ ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจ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 ครับ เพราะหน้าบ้านมันมีเสาไฟฟ้าตั้งตรงข้างๆศาลอยู่แต่อยู่นอกบ้านอยู่ในบ้านนะครับ
ใน
อยู่ในบ้าน
ใช่ครับ
อีมาด่า เลยมาถาม ถ้า เกี่ยวจะ ด่า ต่อ ถ้าไม่เกี่ยวจะไม่ได้ไม่ด่า เกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยวก็ได้ครับเพราะมันเป็นบ้านน้าอยู่กับเคยอยู่ <laughs> อยู่เคยอยู่
ครู่นะสักครู่ครับ ครู่ นานนะ คุยกับเจ้าที่ ไม่ค่อย จบ สักครู่ นานนะ แม้น ใคร
ปู่ครับ
ละละอองล่ะ
ย่าครับ
อยู่วัด บ้าน กรวด
ครับ
หรือ
ใช่
สำอาง ใคร รู้ไหมครับ
อ่า
คุณไหมครับ
คุ้นๆอยู่ครับ แต่นึกไม่ออก
ถาม
ตัวถามได้
เชิญถามถามเลย
ถามเลยครับ
อย่านะพี่ กินน้ำแตงโม ต้องกินกับสเต็ก ต้องกิน
ใครก็ได้ครับ อาครับ
อยู่ไหน
อยู่บ้านปู่อะครับ บ้านกรวด
ให้ อี
อียัง
ยังสบายดีหรือ
ไม่ค่อยรู้แล้วผมไม่ค่อยได้เข้าไปครับเพราะว่าดีพ่อกับแม่ผม เลิกกัน ก็เลยผมมาอยู่ฝั่งกับน้ากับตาไปเลย ก็คือจะเข้าไปหาพ่อเป็นหลักครับแต่อาก็ไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อยได้คุยกัน
ช่าง คุย ใหม่ คุยก่อน ทั้งเจ้าที่ทั้ง ผีปู่ย่า เอ็งพูด กันละ ระงม หนึ่ง ถาม บ้าน ที่ว่าไม่เกี่ยวนะ จะไล่เจ้าที่กลับ
ไม่เกี่ยวนะพี่ อยู่แต่ก็ไปบ่อยครับเพราะว่าไปหา
เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวพี่ตอบแค่สองคำถามถ้าเกี่ยวก็จะได้หาวิธีแก้ถ้าไม่เกี่ยวก็จะได้กลับ
เกี่ยวครับไอ้เกี่ยวครับไอ้เกี่ยวครับ
สอง ผีปู่ย่า ยังจะไหว้ไหม ยังจะไหว้ไหมครับ
ว่าครับ
ซิโกตั้งให้ ตั้งไหว้นะ ตั้งป้าย อี ลำบากนะ สอง ให้ ทำ ทาน ให้ พวกอี
พวกอี
เสมอเสมอนะ สาม เจ้าที่ ด่า ว่า ไฟฟ้า ทับ เรา
เสา
เสาทับ ทั้งสองศาล เลย เอายังไง เอายังไง
เดี๋ยวไปบอกน้าให้ครับว่าน่าจะย้ายได้ไหม ก็ลองดูว่าทำไมไม่ได้
แค่ มุม เสือ ด้วยแก้มุมเสือด้วย
ศาล
ศาลอยู่
ศาลอยู่ซ้ายเหรอครับ
ซ้ายหันหน้าเข้าบ้านมีซ้ายครับ
นั่นแหละครับ
มุมเสือ แล้วทำไม ทำ กำแพง ลาย
อิฐ
อิฐ ขวาง เจ้าที่
นาออกแบบครับสมัยก่อนเลยครับ
แล้ว จุด
อื่น
อื่น ใยไม่เป็น กำแพงอิฐ
เป็นที่จุดตรงนั้นเลยพี่
ใช่ครับเขาดีไซน์ไว้ ออกแบบเขาเองเลยครับ
ขอให้
ขอให้ดี
นะ
เจ้าที่ จัดการนะ ถ้า บอก แล้วเขาไม่แก้ เอ็ง เอา ของไหว้ไป
ขอขมา
ขอขมา เจ้าที่ เลย ให้ ปล่อย คนไม่ทำก็ รับไป
ดุ
ดุอยู่ ด่า เป็น
ชุด
ชุด ถาม จะเรื่องตาของร้านค้าครับรูปตรงนี้ครับโลโก้
เดี๋ยวก็มาตอนที่ต้นปีเจอใช่ผมไปเปลี่ยน
เดี๋ยวให้
คล้ายๆมันจะเป็น รูปที่ใช้ตอนนี้มันคล้ายๆยัน มันเป็น
พี่ชอบไหน
นี่
เอาเลย
ต้องแก้อะไร
ไม่เอาแบบนี้เลยครับ
ไม่
ก็ร้านกาแฟที่ทำอยู่ครับจะทำอาหารเพิ่มดีไหมครับ ทำได้เลยพี่
ปี
ปีจอครับ
ลุย
ลุย แค่ทำที่สั่ง แล้วแฟนครับอาจารย์ตอนนี้ออกจากงานประจำแล้วถ้ามาทำด้วยกัน จะดีไหมหรือว่าให้ไปทำงาน ประจำเหมือนเดิม
จี้ฮุก
จี้ฮุก เคย แนะหรือ
ใช่
อาจารย์ที่กงเคยบอก
เคยบอกเขาว่าไม่ต้องลาออกอะค่ะแต่ว่า
เอาให้ออก
เขาให้ออกแทน
ไม่ได้ลาครับแต่เขาให้
<laughs>
ไม่
ออก
ไม่ได้ลาแต่เขาให้ออกใช่ค่ะ
ได้ลาออกครับแต่เขาให้ออกครับ
คนนี้ ที่มาหาจี้ฮุก หรือ
ค่ะ
ใช่
ต่อ แล้วก็ปีหน้าอยากจะไปย้ายไปทำร้านกาแฟที่สุพรรณบุรีครับอาจารย์ ดีไหมไม่ดีครับอยู่ที่นี่ <laughs> อยู่ที่เดิมนี่แหละ แล้วก็เรื่องสุขภาพ ของตัวเองของแฟนแล้วก็พ่อแม่กับยายที่บ้านมีอะไรต้องแก้ไขระวังเป็นพิเศษไหม เจ้าที่ ล้วนๆ จะแก้ไขตัวเป็นที่ครับ
เขากำลังใช้อะไรนะ
คน แก่ในบ้าน จะ ถูก ลุยก่อน ยาย ประมาณนี้ครับ
ขอเข้ามาด้วย
ใจ
ของไหว้
ของไหว้ตามของไหว้ตามใจครับ
เอาไว้ตามใจ
ใช่ บอกขอไว้ก่อน ฟังนะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เขาจะ เป็นยังไง
ช่าง
ช่างเขา เรา ผู้น้อย ลูกหลาน ต้อง ทำให้ ดีที่สุด ที่ข้า
สั่งไป
สั่งไป เชื่อก็ทำ ไม่เชื่อก็ แล้ว แต่ ความมีอยู่ ของ ผี บรรพชน คือ ของจริง ต้นน้ำ ขุ่น ปลายน้ำก็ ขุ่น ต้นน้ำ ใส ปลายน้ำก็ใส เช่นนี้ สั่งไป
สอนไป
สอนไป บอกไป จง คิด ทำนะ ทานศีล ภาวนา อย่า ขาด ทุกอย่าง จะ ราบรื่น ด้วยกุศล นะ เดือนเก้า อย่าลง ทะเล สั้น สิ้นเดือน
สิ้นเดือน
มา ไหว้พระ ด้วย กันไหม
ครับ
27 28เนี่ย
วันที่7นะ
ขอ พร ลุย กงนะหรือกง
อยู่ตรง
หรือโทรตัวหนึ่งไม่โทร
หลีกง เออ
จบเจริญพร เชิญครับ
เทพสายฟ้าด้วย
หลีกงอ๋อเทพสายฟ้า
เหลยกง
เหลยกงเหลยเทียนจือ